ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับอะไรดีวะ เออ ไม่รู้สินะ อืม เกมแล้วกัน เกม เอา มาเรเดอร์ไฟดิ มาเรเดอร์ไฟ เดี๋ยวสอนโหลดกันดีกว่า ก็โหลดง่ายๆนะครับ ก็เข้ามาใน Play Store มาไรเดอร์ไฟก็เขียนไป นี่ อันนี้เลย อันแรกเลยครับ ออกก่อน จึ๊บ มาลองเล่นกันเลยนะครับ
Start up.
นะครับ ก็จะมีเสียง Start up นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นรหัสนะ นะครับผม
Standing by. Complete.
แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ก็ เดี๋ยว ห้าห้าห้าใช่ไหม
Standing by. Complete.
ทำไม่ตายครับ เสียงปืน หนึ่งศูนย์หกหรือสามก็ได้นะครับ เอาหก นับก็จะมีเลือกใครสัก
Start up.
ก็จะเป็นเก้าหนึ่งสาม เดลต้า
Start up.
สามสามสาม
Standing by.
ปึ๊บปึ๊บนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ ครับ สวัสดีครับ